งานเราหน่อยค่ะเพิ่งปล่อย teaser ไปเลย
อ๋ออัปเดตงาน เพิ่งปล่อย pilot ออกมาครับก็สำหรับเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากเลยนะครับที่ support พวกเราแบบขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลย แล้วก็แบบติดเทรนด์ worldwide ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ยอดวิวประมาณ แปดแสนวิวแล้วสำหรับ pilot กี่หมื่นฟ้าครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ
ครับ
พวกเราก็กำลังอยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปแล้วก็มีเรียน
ขอบคุณครับ
acting ด้วยครับ ตอนนี้ก็ ก็เยอะนะก็เวิร์กช็อปอาทิตย์กับ
เยอะ แบบ
acting ประมาณสามครั้งต่ออาทิตย์ครับก็
เยอะมากครับใช่แบบหนักหนักหน่วงมากเลยรู้สึกว่าแบบเป็น
ใช่
challenge สำหรับพวกเรามากเพราะว่าพวกเราอยากให้ผลงานของเราอะผลงานครั้งแรกของเราอ่ะ
ออกมาดี
ออกมาได้ดีที่สุดครับแล้วก็แบบให้พี่ๆแฟนๆได้ดูกันแล้วก็แบบมีอรรถรสในการชมครับว่าแบบโอเคเฮ้ยว่าแบบเฮ้ยโทมัสกับก้องอ่ะแบบแสดงเก่งมากๆเลย
ครับ ครับ ก็อยากจะแบบให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบตอนที่ซีรีส์เต็มออกมาเนี่ยมันดีกว่า pilot ครับ ก็เลยตอนนี้พวกเราก็เลยทุ่มทุ่มเทในการเวิร์กช็อปอยู่ครับ
เขาบอกว่า on air ปีนี้นี่คือทันใช่ไหมเราจะเปิดกล้องเมื่อไหร่พี่เขาบอกยัง
เฮ้ย
อ่าเร็วๆนี้ครับ
ครับผมเร็วๆนี้นะครับ อาจจะเร็วมากๆเลยในการเปิดกล้องตอนนี้ยังไม่
พร้อมแล้วใช่ไหมเราก็พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับอาจจะเร็วแบบเราไม่รู้ตัว
พร้อมแล้วครับ
อยากเปิดกล้องยัง
ก็ได้
จริง
เราอะอยากเปิดกล้องยัง
อยากแล้ว
อยากแล้วครับอยากรีบแสดงแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ครับ จะได้รีบ on ภายในปีนี้
ใช่
แล้วช่วงนี้หัดทำอะไรกันอยู่คะ
ช่วงนี้หัดทำอะไร
หัดเรียกที่ลงที่รักอะไรกันหรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อ
ก็ยังไงครับ
ยังไงโอเค
อะไรเขินเหรอ
อ่า
เอ้าอะไร
ก็ในเวิร์กช็อปก็ต้องมีบ้างนะครับก็
อ่าชินหรือยังคะชินหรือยัง
ชินหรือยังคือคือวันที่ปล่อย pilot ออกมาเนี่ย ตอนนั้นไปอยู่ทริปทำบุญครับ ก็พอแบบปล่อยปุ๊บพอลงมาเจอทุกคน ไม่มีใครเรียกว่ากล้องเลย ทุกคนเรียกที่รัก <laughs> ที่รักหมดเลย
เออพี่โทยอมเหรอ
ครับ
ยอมให้คนอื่นเรียกที่รักได้
อ๋อน้องอยู่ข้างผม
เอออ่ะแล้วแล้วแล้วของพี่โทล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ผมนะครับก็อันนี้คำถามอะไรนะครับ
ตอนนี้เราต้องฝึกเรียกเขาที่รักหรือเปล่าหรือว่าสบายอยู่แล้วไม่ต้องฝึก
อ๋อสบายมากครับพี่
อืม
อ่ะดีกว่าคุณเห็นไหมว่าแบบมีหลายคนแบบ cover บางซีน
โอ้ยเห็นพี่ยิมไหม <laughs> ของ
ยิ้มตลกมาก
ของพี่ยิมคือที่รักเวอร์ชันดื้อมาก
อืม
แล้วเวอร์ชันจริงๆมันต้องเป็นยังไงคะน้องกอง
ไหนเวอร์ชันนี้ต้องเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำให้ดูครับหอมหัวรักหน่อยหอมหัวรักหน่อย
<laughs> อันนี้คืออยากให้เขาหอมหัวหรือเปล่า
แล้ว แล้วต้องแบบผมเป็นพี่ฟ้าต้องแบบเก๊กๆหน่อยเออพร้อมพร้อมแล้วครับ
หอมหัวรักหน่อย
พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่เอ่อโทมัสเดี๋ยวซีนนี้จะเป็น signature เราแทนแทนอันนี้หรือเปล่าพี่อะไรนะอิจฉายุงอะไรหรือเปล่า
โอ้ย
อ๋อครับเอ่อ
มันมันจะแบบมันจะกลบอิจฉายงได้ไหมอ่ะ
จะ จะกบไหมกบชนะกบได้แล้ว
น่าแต่กล้องรู้สึกว่าแบบพี่หมื่นฟ้ากับพี่โทมัสคือ skill เล่นมุกนี่คือพอๆกันเลย
อ้าว
จากที่พวกได้ดูใน
ไม่มีอะไร
เรลิตี้กับใน pilot ที่ฉากเล่นมุกที่หมูกระทะครับทุกคนจะได้รู้ว่า
เหมือน เหมือนหนอ
แฟรงกี้โทมัสแบบไม่ต้องฝึกอะไรเกี่ยวกับตัวละครนี้เลยก็คือแบบมาปุ๊บเล่นได้ character ตรงทุกอย่างคือแบบ พร้อมเลย
เออ แต่เขาหล่ออันตรายนะ
เขาหล่ออันตราย
หรือเปล่า
อืม
ก็ก็หล่อ
อ่ะโอเคงั้นฝากเลยค่ะฝากให้แฟนๆรอติดตามกี่หมื่นฟ้าด้วย
ครับก็ขอบคุณมากๆเลยครับที่ แบบทำให้ยอดวิวเราขึ้นไปถึงแปดแสนภายในสี่วันครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ติดตามแล้วก็ดูเรื่องกี่หมื่นฟ้านะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนเลยครับที่ชอบ ชอบแล้วก็เอ็นดูเรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ฝากเอ็นดูพี่หมื่นฟ้าแล้วก็น้องที่รักด้วยครับ
ครับก็ น่าจะเปิดกล้องในปีนี้ครับแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามด้วยนะครับแล้วก็อาจจะได้ on ภายในปีนี้ด้วยใช่แหละ on ภายในปีนี้ครับก็ ฝากทุกคนด้วยนะครับ
ลองติดตามด้วยครับ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ
ต้องแบบฝากแบบน้องรักหน่อยสิ
เออ
โอ้ยของเราหนึ่ง
ไว้ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ครับ
บ
อ่ะถ่ายรูป
ไม่มีกองเชียร์ด้วย